มาจ้า มาชมบรรยากาศวันนี้กันนะคะ นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ นี่ต้นไม้ไร้ใบนะคะ เพื่อนๆนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ วันนี้เนาะ ท้องฟ้าอึมครึมเลยนะคะ ท้องฟ้าก็สวยอยู่นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ บรรยากาศ นี่นะคะ วันนี้เงียบสงบนะคะ ลมไม่มีเลยค่ะเพื่อนๆ เงียบมาก นี่ค่ะ เงียบจริงๆเลยนะคะ โรงงานก็ไม่ได้ วันนี้ไม่มีเสียงครึ่งข้างครึ่งข้างเลยนะคะ วันนี้เขาทำงานกันหรือเปล่าเนี่ย เงียบจัง วนิดางงนะคะ ทุกวันจะเสียงดังมากเลยนะคะ ท้องฟ้าสวยงามนะคะ วนิดาก็ไม่มีวิดีโออะไรนะคะ วนิดาก็เลยถ่ายท้องฟ้าสวยงามกับบรรยากาศเดิมๆให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ นี่นะคะ ขอให้ผ่านอุปสรรคกันทุกคนนะคะ เพื่อนๆ อย่าให้มีอุปสรรคเลยนะคะ ผ่านฉลุยกันนะคะ ดูบรรยากาศที่นอร์เวย์นะคะ คิดถึงบ้านเราเลยนะคะ แบบนี้เนาะ เห็นแบบนี้มันก็เดิมๆนะคะ แต่ที่เมืองไทยก็อาจจะไม่ได้ชมกันนะคะ ว่าประเทศนอกเขามีอะไรบ้าง เขาเป็นยังไงบ้างเนาะค่ะ แต่เราก็คิดถึงบ้านเนาะ จ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า